สวัสดีครับ ผมชื่อนายเคนนี่เจมส์โทเลน นักศึกษาวิชาทหารรอดอปีที่สาม และผมจะกล่าวถึงรัชกาลที่เก้า ผมภูมิใจมากที่ว่าเกิดแผ่นดินไทยและมีในหลวง ครอบครัวเรามีหนังสือเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจมากมาย ทุกเล่มที่มีตรงนี้มีความสำคัญมากสำหรับผมและครอบครัวของผม ความดีของพระองค์ท่านที่มีต่อปวงชนชาวไทยไม่สามารถพูดได้หมดสิ้นในเวลาสั้นๆ ถึงแม้ว่ากลับผมจะใช้ใช้เวลาชั่วชีวิตมาบอกกล่าวก็ไม่สามารถเล่าเล่าได้จบจบสิ้น นี่เล่มเล่มนี้สองเล่มมันสำคัญมาก เล่มนี้เกี่ยวกับธรรมะของเอ่อเอ่อของของพระเจ้าอยู่หัว และเล่มนี้เกี่ยวกับเอ่อเอ่อพรวิเศษของพ่อ เล่มนี้สองเล่มมันสำคัญมากที่ชีวิตของเราที่ชีวิตของคนไทยที่โชคดีที่เกิดเกิดในใน
แผ่นดินไทย
แผ่นดินไทยครับ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่ผมชื่นชอบ มันเป็นหนังสือ pop-up ที่ตามชีวิตของในหลวง อันนี้เป็นตอนสมัยเด็กครับ อันนี้ตอนตอนคู่พระบาพระบารมีครับผม เป็นหนังสือที่สวยมาก และมีรูปภาพที่วาดสวยด้วยครับผมในครอบครัวเราเรามีหนังสือเยอะแยะ และพวกนี้เป็นเป็นหนังสือที่เรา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 มีหนังสืออีกเยอะมากครับผม ผมภูมิใจมากจริงๆที่ว่าเกิดในแผ่นดินไทย และผมรักในหลวงมากนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ